เมื่อกระดาษฟอยล์มาปะทะกับแบตเตอรี่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอยากรู้มาทำการทดลองเพื่อพิสูจน์ไปด้วยกัน ตัดกระดาษฟอยล์ให้เป็นเส้นยาวๆ นำมาติดลงไปบนกระดาษสีดำให้เห็นชัดเจน โดยติดเป็นวงจรรูปตัว U เว้นช่องเอาไว้ระหว่างกระดาษฟอยล์ด้านบนและด้านล่างแบบนี้ นำแบตเตอรี่ขนาด 9 โวลต์มาวางลงไปที่ปลายกระดาษฟอยล์ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็วางหลอด LED ลงไป คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลอดไฟติดได้ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ากระดาษฟอยล์มีส่วนผสมที่ทำมาจากโลหะนำความร้อนและนำกระแสไฟฟ้าได้ เมื่อเราจี้ขั้วแบตเตอรี่ลงไปที่กระดาษฟอยล์กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งผ่านกระดาษฟอยล์ไปยังขั้วของหลอด LED ทำให้หลอดไฟติดได้นั่นเอง นอกจากกระดาษฟอยล์แล้ว โลหะในรูปแบบอื่นๆก็นำไฟฟ้าได้ อย่างเช่น ฝอยขัดหม้อแบบละเอียดหรือสตีลวูลอันนี้ เมื่อนำแบตเตอรี่ไปจ่อใกล้ๆ กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งผ่านเส้นสตีลวูลทำให้เกิดความร้อนและเผาไหม้เป็นประกายไฟขึ้นมา รู้แบบนี้แล้วเราก็จะต้องเก็บแบตเตอรี่ให้ถูกวิธี หาแผ่นกระดาษหรือเทปกาวมาปิดขั้วของแบตเตอรี่เอาไว้ และเก็บให้ห่างจากวัตถุจำพวกโลหะที่สามารถนำไฟฟ้าทำให้เกิดความร้อนและประกายไฟได้ ใช้แบตเตอรี่ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ต้องเก็บรักษาให้ถูกต้องด้วยนะ